ดีสุดๆเลยแหละ เลยแบบซอยร้านอาหารหนองบัวซอยข้างๆร้านอาหารหนองบัว ส่งตรงถึงสปันไหม อันนี้น่าจะค่าส่งแพงกว่า ค่าส่งแพงกว่าค่าน้ำเนาะ หืม
เออคนเยอะมาก
ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยวัน นี้ ค่ะ จะบอกว่าป้าร้านบรรยากาศดีมากน้ำอร่อย <laughs> น่าจะไปถึงเจ้า
แคมปูมาก
ขอบคุณค่ะ เธอ หอนแล้ววะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอดูหน้าเปเป้เต็มๆหน่อย
จีค่ะ
<laughs> นี่ค่ะชมหน้า สวัสดีนะคะ
ก็เหมือนกับมาคุยกันในช่วงแบบ
หวีมีไหนอะ
อยู่โต๊ะนู้นเหมือนกับมาคุยกันในช่วงแบบ ปีสามอะช่วงที่ฉันอกหักอะเออ
อืม งามเหมือนเดิมขอบคุณเจ้านี่งามงามคนนี้ไหมนะ
ขอบคุณนะ
<laughs> น่ารักจังขอบคุณค่ะเธอหวีฉันมีไหนเอาให้หน่อยได้ไหม
อยู่โต๊ะนั่น
งามจังครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ พบดาว พบดาวต่อต่อ <laughs> น่าจะประใจเจ้าแบบอู้เล่นกันมาได้แบบจีดาวติ๊กต๊อกดาวติ๊กแต๊กจากล็อกเธอ
ติดตอดติดแตด <laughs> ใครอะ
อืม คุยกับแบบว่าไล่คุยกันเฉยๆนี่แหละแบบพบปะประชาชน
อ๋อ
พบปะทุกๆคน
จอยๆเนาะ
จอยๆคุยกันแบบทำความรู้จักกันเนี่ยเปิ้นอยากรู้จักตัวตัวอยากรู้จักเปิ้นเนี่ย เฮาก็บ่มีหลอกลงดงดาวติ๊กตง TikTok อะไรอะ แม่นก่อ
ก็รู้จักกันคนธรรมดานี่แหละ
หวานใจของพี่ คนที่ไหนอู้เหนือแต้ๆคนน่านเจ้า อาศัยอยู่ที่ใด ประเทศไทยค่ะเมืองน่านไปได้เด้อไว้มาใหม่สวัสดีค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณที่ติดตามนะคะ โอ้มาจากที่ไหนกันนี่60กว่าคนนี่71
เยอะสุดในประวัติศาสตร์ไหม
โอ้ยขอบที่สุดขอบคุณค่ะทุกคน
บอกคิดว่ามันจะมีวันนี้
อ้ายอยู่ตีนดอยสาวน่านนะแต่ขอบคุณเจ้า ตีนดอยเจียงใหม่กะ <coughs>
เออไม่คิดว่ามันจะบูมขนาดนี้วะ
อืม อันนี้ค่ะแม่นอ๋อน้องอยู่เจียงไฮ้เจ้า คนดูอย่างมาหลายขนาดนั่นเนาะฮอมาฮู้เหมือนกันว่ามาจากไหน แต่จะบอกว่าร้านนี้น่าอร่อยเด้อมาแอ่วกันได้เด้อ ร้านอยู่ซอยร้านอาหารหนองบัวนะเจ้าขับตรงมาจะเจอร้าน ร้านนี้
เปิดแมปมาเลยก็ได้นะ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ น้ำอร่อยมาก
มาตามแมปก็ได้เนาะ
80เธอจะ100แล้ว ตกใจจัง ทุกคนคุยกันได้นะ ในลืบกาเจ แม่นโอ้ยอันนี้นี่แม่นเจ้า แต่ว่าน้ำอร่อยนะ น้ำอร่อยมาก
อย่าลืมกะเจ้
ฉันรักคุณดีว่ะนี่น่าจะเป็นชาวต่างชาติแต่เป็นภาษา
I love you
เดี๋ยวไป แอวนะ
I love TikTok
แวะไปดื่มน้ำเด้อได้เจ้า ตั้งร้านอยู่นี่นะคะดูสังเกตร้านนี้ไว้ร้าน สวยมาก น้ำอร่อยตัว ทุกคนน้ำอร่อยมาก ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
วันนี้แม่ฉันก็ไป
ไปไหน
งานพ่อคุณอะ
แม่ อ๋อ
แม่
แม่
แม่ใช่
พูดเหนือให้ฟังสิอันนี้ก็อู้เหนือนะเจ้าอันนี้แบบอันนี้เป็นภาษาเหนือภาษาเหนือแบบออริจิ ภาษาเหนือแบบเหนือแต้เลย
แบบเห็ด
<laughs> อืม
ออริจิแบบเห็ด
เหนือแบบเหนือเลยเหนือตอนบนเลยนะคะอันนี้เป็นภาษาอันนี้เหนือนานเลย
เหนือหน้า
นะเจ้า แหบสนี เป็นหวัดแน่ช่วงนี้แน่
เสน่ห์เมตตามหานิยมเวอร์
<laughs> ช่วงนี้แบบเป็นหวัดก็เลยแบบเสียงก็เลยแหบๆหน่อยนึงเจ็บคอขนาด
ที่ปากผมที่
<coughs>
ฟันผมเขียวเพราะผมกินซาเขียวนะครับ
งามแต่งามว่าขอบคุณเจ้า อุ๊ย ขอบคุณนะคะ หน้าผาก <laughs> หน้าผากหน้าหักอีว่ะอย่างอื่นหน้าหักกว่าได้กะทำไมต้องเป็นหน้าผากอ๋อ ตีอื่นหน้าหักเยอะแยะทำไมต้องเป็นหน้าผาก บ่ใจหน้าผากบ่ได้กะ แสดงว่าคนติดดูไล่ที่ชอบดูนักศึกษานี่มันก็
ชุดนักศึกษา
แม่น มันเด่นอีว่ะความลับเจ้าอีว่ะปาโทษอย่ามาอุ้ยอีอ๋อ แต่ก็คนติดดูไล่ที่ชอบดูนักศึกษานี่คนดูเยอะมากใส่ชุดนักศึกษาไล่นี่นะ <coughs> เราสักโกงอีว่ะปาโทษขี้เหล้า เมียมาขี้เหล้าแต่ว่าอ๋อ วันนี้นะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาใหม่คุยกันได้นะคะ ได้ยินอู้เหนือเลยจอดแวะอีว่าก็เป็น
ไม่พี่แวะพี่เลี้ยวไปพี่เลี้ยวมาเมื่อกี้พี่ก็มาเด้อ
สาวเหนือเนาะถ้าสาวเหนือก็ต้องอู้เหนือกะ ของมันดึงมากพอคนงามอีว่าพะโท อาจารย์ยังไม่กลับบ้านหรอครับ <laughs> ไม่ใช่อาจารย์เจ้านักศึกษา
อาจารย์ป่ากะสู่เขา มาล่าสิไม้
นักศึกษา มาล่าสิไหมมาได้ขายมาล่าตัวเปิ่นเฮ้ยทำไมแต่เป็นคนอู้อย่างอี้ดิ หวานมากอีว่าขอบคุณค่ะ
ชิมหรือยังคะ ชิมหรือยังเอ่ย ได้ข่าวว่าแม่โจ้กินกันเอง อันนี้บอกฮู้นะเจ้า
เปิดมาได้อยู่เมโจ้เปิดอยู่เฮียนราชภัฏตัว
อันนี้บอกฮู้ตัวนะเจ้า
เปิดเฮียนราชภัฏเปิดได้อยู่เมโจ้ สาวเหนือขาวๆอีว่า ฟิลเตอร์
แน่นอน
<laughs> มาใจฟิลเตอร์ตัวอย่างมาลงไล่ก็นี่อีว่ะเดี๋ยวสักกับเลยจะลงไล่เล่าเดี๋ยวจะปิ๊กไปซ่อหาอยากกินละ